พร้อมลุยทุกสถานการณ์เสื้อกันฝน 3 in 1 ดีไซน์ครบจบทั้งกันน้ำ กันลมและกันหนาว แฟชั่นที่ตอบทุกความต้องการ แนะนำเลยครับเสื้อกันฝน 3 in 1 ที่น่าสนใจครับ เปลี่ยนทุกวันของคุณให้พร้อมรับทุกสถานการณ์ด้วยเสื้อกันฝนแจ็คเก็ต 3 in 1 ที่ครอบคลุมทุกความต้องการในหนึ่งเดียว ไม่ว่าจะเป็นกันน้ำกันลม ด้วยชั้นผ้าด้านนอก พิมพ์ลายทันสมัย ป้องกันการซึมและหยุดลมแรงจากการรบกวนคุณครับ อบอุ่นพอดี ซับในผ้าฟลีซคุณภาพนะครับสูงที่ถอดออกได้ ใช้ได้ทั้งหน้าร้อนและก็หน้าหนาวนะครับ เหมาะกับทุกโอกาสครับสไตล์กีฬาลุยๆ หรือใช้งานแบบมืออาชีพ OL ก็ลงตัวนะครับ มาดูรายละเอียดเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับ วัสดุผลิตจากผ้าฝ้ายคุณภาพทนต่อการใช้งาน คอปกทรงมาตรฐานสวมใส่ง่าย ดีไซน์ชายเสื้อกลมดูทันสมัยและใส่สบายนะครับ ขนาดนะครับมีทุกไซส์ตั้งแต่เด็กนะครับ XXS นะครับจนถึงผู้ใหญ่ XXXL นะครับ พร้อมคู่มือเลือกไซส์อย่างละเอียดที่แนบมาพร้อมนี้นะครับ คุณสมบัติพิเศษครับ UV protection นะครับคือป้องกันผิวจากแสงแดดนะครับ ทนทานกันน้ำและกันเปื้อนและกันรอยขีดข่วนนะครับ สะดวกน้ำหนักเบาใส่ได้หลายฤดูนะครับ สีสันที่หลากหลายครับ มีสีดำคลาสสิก สีน้ำเงินสดใส แล้วก็สีแดงสุดจี๊ดนะครับ เหมาะสำหรับใครบ้างนะครับ สำหรับเสื้อชุดนี้นะครับเป็นกิจกรรมเหมาะสำหรับการทำกิจกรรมกลางแจ้ง การทำงานหรือใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ เสื้อเดียวที่ตอบโจทย์ทุก โจทย์เลยนะครับ สั่งซื้อเลยนะครับ หากสนใจสอบถามเพิ่มเติมหรือปรึกษาเรื่องขนาดได้นะครับ ทีมงานเราพร้อมให้คำแนะนำและบริการทุกวันนะครับ คลิกดูรายละเอียดสินค้าเพิ่มเติม และกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้นำมาพร้อมนี้แล้วครับผม